ผมก็ว่าทำไมมันไปอืดๆนะโอ้ลืมสับล้อหน้านะเฮ้ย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 ลึกลึกลึกเดี๋ยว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  หรือผมจะใช้รถผิดประเภทเนี้ย สภาพรถไม่ให้นะแต่ใจเกินร้อยนะตอนนี้ไอ้ยะ มาท่านผู้ชมภารกิจต่อไปนะเดี๋ยวผมมานอนไปเติมรถก่อนนะท่านผู้ชมนะตะลุยไปด้วยกัน เอ้ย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 ทำไมมันเป๋ๆอย่างเงี้ย ไอ้รถนี่ตกข้างทางไม่ได้นะลึกนะตรงนั้นน่ะ น้ำจะท่วมรถฮะเฮ้ยตรงนี้แม่งโคตรเถื่อนเลยอะ ใส่แค่มาจมตรงนั้นอะไอ้ไอ้เอ้ยเอ้ยอืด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 ผมก็ว่าทำไมมันเลี้ยวแล้วมันไปเลยนะล้อหลังมันเลี้ยวด้วยนี่ว่าเพิ่งสังเกตนะเนี่ยใช่เปล่าหรือหลอนเบง โอ้สภาพคนเอาไม้มาปูนี่ก็แบบหาท่อนเล็กๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ไปหมดพอดีเครื่องในผม แต่แล้วก็อยู่กับพลขับชาวอเมริกานะเพราะมันเป็นรถอเมริกานะแต่คันที่จะเล่นคือเป็นรถอินเดียกูต้องเป็นคนอินเดียด้วยไหมนะนี่ก็ไม่แน่ใจนะคลิปที่แล้วเป็นคนรัสเซียนะหน้าโหดนะ นี่ไงไอ้ รถอินเดีย <laughs> ไปสันถามมาเล่นเลยนะผมว่ามันน่าจะลากไหวนะคันเนี้ย ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะไอ้พวกตัวนั้นแล้วต้องไปลากเอานะฮะ แต่เติมน้ำมันให้มันก่อนนะ มันต้องการน้ำมันโดยด่วนกับ กระดาษ กับรถเพราะมันเติมน้ำมันได้นี่ไง วะ บีโอเค น้ำมัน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 มันไม่ได้เล่นนานแล้วลืมฮะ ออกไปด้วยอย่างยิ่งเลยนะ จบแหละเดี๋ยวผมว่าข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า ต้องเข้าไปคันนู้นนะโอเคคันมีน้ำมันอยู่ เยอะอยู่นะก็อยากเติมไว้เพื่อความชัวร์นะ กลัวเดี๋ยวแบบไปวูบอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค80 ลิตร ไอ้รถแรงนะ รถแรงจากอินเดีย แต่งมากับมือฮะไม่อินเดียได้ อูแรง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 ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำดีดีนะห้องน้ำไม่พังเดี๋ยวไม่มีขี้นะ เนี่ย อาจจะแบบสับสนนิดนึงนะพอดีไม่ได้เล่นนานนะก็จะแดกอย่างนี้ละ โอเคคันนี้จอดดับเครื่อง ก็จะไปคันนู้นต่อเลยนะ ปั๊บมา เพราะว่าทางที่ต้องไปค่อนข้างจะไกลนะเอ้ยโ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 ยด้านราวตากผ้าหรืออะไรนะทำไมมันแข็งจังอะ โอ้ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะความโชว์ไปหนึ่งทีนะขอเสียงตบมือหน่อยฮะ <laughs> บัดซบมาก โอ้โหมันเป็นราวตากผ้าเลยนะทำไมมันแข็งอย่างนี้ อันนี้ก็แบบจัดสีเขียวเหลืองมาเลยนะเครื่อง5สูบแรงๆนะแล้วก็มีเสือจากัวเอ้ยไม่ใช่เสือดิ ไดโนเสาร์นะเป็นทีเล็กกำลังคำรามนะตรงหน้ารถตรงเนี้ย ไอ้ไงเห็นไง มีคานด้วยนะคานค้ำนะเวลาคว่ำนะมันจะได้ไม่ทับคนนะไอ้เราเผื่อไว้แล้วนะ เราต้องดูหน้างานกันก่อนนะท่านผู้ชมนี่เลยนะตรงนี้ที่เราต้องแบว แล้วเราก็ต้องลากมันมานะลากมันมาตรงนี้ โคตรไกลอ่ะ ดูเวลาชิบหายเลยนะช่วงนี้ เดี๋ยวผมเอ้ยโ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 ยลึกนี่ว่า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  ดูเวลาแป๊บตอนนี้เป็นเวลา17นะนาฬิกานะ4 โมงเย็นแล้วนะโคตรไวนะโคตรพ่อโคตรแม่ไวเลยนะ เอาสักบ่ายโมงดีกว่านะ โอเค ไม่ชอบตรงมันมืดได้นะแต่ก็ชอบอยู่นะเพราะมันสมจริงดีนะแต่ผมไม่ชอบเล่นตอนกลางคืนนะเกมนี้แม่งโคตรมืดอะแล้วโคตรหลอนนะมันจะมีเสียงแบบ ของสัตว์เล็กสัตว์น้อยร้องนะแล้วก็มีแสงหิ่งห้อยนะมันทำให้เราหวาดระแวงนะ แรงพอตัวนะตกบ่อ <laughs> ตกบ่อได้จบเกมเลยนะคนดู บัดซบมาก ยังไม่ไปถึงไหนเลยรถจะหักไหมเนี่ย โอ้โหเด้งขนาดนั้นเลยหรือ ไม่ขี่ไปขาดครึ่งนะถ้าใครเคยดูคลิปรถอินเดียขาดครึ่งนั้นจะเป็นอารมณ์นั้นแหละขาดครึ่งเลยนะ <laughs> โอ้โหท้าทายอำนาจมากเลย มันจะไปได้ไหมนี่ ความ เดี๋ยวผมก็ว่าทำไมมันไปอืดๆนะโอ้ลืมสับล้อหน้านะ เฮ้ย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 ลึกลึกลึกเดี๋ยว หรือผมจะใช้รถผิดประเภทเนี้ย ก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้ลึกตรงนี้ลึกตรงนี้ลึก ได้ไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ โอเคตรงนี้พอไปได้ ได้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 ต้องได้ดิวะ จะดับเฮ้ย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 ได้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  ตบมาก เราต้องรีบขึ้นนะก่อนเครื่องจะพัง โอเค โคตรลึกกระบอกตรงเนี้ย ผมว่าตอนกลับน่าจะได้ไต่ขอบไปนะท่านผู้ชมนะ ตรงนั้นแม่งจะลึกขนาดไหนวะเนี่ยเอาดับอีกแล้ว อุ้ยปัดซบมากกาขี้คุยไว้เยอะนะฮะ จะมาตายตอนนี้ไม่ได้นะคุยไว้เยอะเลยนะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าเอารถมาใช้งานผิดประเภทนะผิดประเภทแบบจัดเลยนะ จะไม่น่าให้อภัยกับชีวิตผมตอนนี้เลยนะ อู้โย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 ตรงนี้ลึกตรงนี้ลึกตรงนี้ลึก damage เครื่องตอนนี้คือเหลือศูนย์แล้วนะฮะ เครื่องพังไปเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่ารถเราเป็นรถพิเศษไง ดึงข้างหน้าเอ้ยเดี๋ยวอ๋อเกาะคานก็ว่าทำไมมันดึงข้างหน้าแล้วหลังมันลอย นี่ ไป ไป ดึงไป ขึ้นเมยขึ้นเมยขึ้นเมยขึ้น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  ขึ้นว่ะลอกวิเศษ พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย มันต้องขึ้นดิ หมุนพวงมาลัยช่วยแป๊บนะ นี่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 เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย <laughs> สุดไหนวะเนี่ย สุดไหนของมันวะเนี่ย มันบอกขึ้น ตัด ได้ไม่ได้ เดี๋ยวหาที่ดึงใหม่นะท่านผู้ชม ต้องหาที่ดึงใหม่ อ่ะ ตรงนี้ น่าจะดึงขึ้นได้ พ้นน้ำพ้นน้ำพ้นน้ำ เครื่องยังไม่ติดนะ อ๋อ เครื่องกูเจ๊ง ไปดี เป็นคลิปที่จบไวมากนะคนดู โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ โอ้โห อยากลองของนะ อยากเอามันมา ผมว่ามันน่าจะลุยได้นะ เพราะว่าไอ้คันคลิปที่แล้วมันคันใหญ่ใช่ปะ มันก็เลยลุยได้นะ คันนี้มันเล็กไปหน่อยนะ กูกำลังจะแจ้งเกิดเลยฮะ บอกคนแจ้งดับก่อนนะ โอเค เราคงต้องอัญเชิญเขากลับกาลาดนะ ครับ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เป็นคลิปสั้นๆ ไม่มีอะไรมากมายนะ สั้นสมชื่อจริงๆนะ โอเค ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย